เออมา ไหนๆก็ไหน
3ヶ月前に打ち上げられたエラン
ๆมันยากตรงสองอันแรกนี่แหละ ไออันที่สามแม่งไม่ค่อยยาก
センターを破壊。
ไม่รู้ทำไม
会議は成功させねばならない。
สงสัยเพราะว่ามันไม่ค่อยมาตีมั้ง เอ้ยเฮ้ยอ่ะฮะ เนี่ยแม่งชอบเป็นเงี้ย มันดูตัวเกมมันชอบกวนตีนนะเว้ยภาคเนี้ย คือมันแบบ
ミッション成功。
ยังไงวะ เรียกไงดี
遅れて現れた北米の科学チーフたちは危険は承知の上で防衛センターへと車を走らせてきた。
เออพวกมึงรีบขับหนีเอาไปเลยเฮีย กูยังต้องป้องกันไอ้ตึกนี่กันเนี่ย มาหากูนี่ ยังไงกูฮะ อุ้ยเย็ด ไอสัตว์เจอเพลงทหารเรือกูหน่อยเฮียนี่ ไม่เอาดิ ไอ้เฮียเดี๋ยวมึงไปทำลายตึกอย่าโยนกู โอ้โหไอ้เฮีย เอาเฮียเตะไม่ได้แล้ว
ミッション成功。
เซโคเฮียอะไรอีกวะไอ้สัตว์ กูละงงอ๋อบินหนีไปแล้วเออดี
状況が不利になるや、ロボットは再び分離し、いずこかへ飛び去っていった。その後、対策会議は無事に進行し、対ロボット
พอ เราก็ต้องไปเจอที่ท่าเรือนะครับผมตามเนื้อเรื่อง
対ロボット用新型兵器は
ให้กูป้องกันอะไรวะเนี่ย
の街に被害を出すわけにはいかない。
หอคอยหรือว่าต้นไม้แม่งชี้ต้นไม้อ่ะ อ๋อป้องกันไอ้พื้นที่ที่ดินนั้นเลยป่ะ ดูความกวนตีนของเกมนี้นะเว้ย ดูมันดู ยังไงอะกูฮะ เตะแม่งดิ ไม่ได้เว้ยไอสลักเกอร์ ยังไงอะกูฮะ โอ้ยเย็ด โอ้ ยังไงอะกู เอเมเลียม ยังไงอะกูฮะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเย ยังไงอะกู ฮะฮะ ไอสลักเกอร์หน่อยไหมมึง ยังไม่ตาย
ミッション成功。
อ๋อ
死闘の最中、新型爆弾ライトン R30 を乗せた車が神戸港に到着した。
ยังไง ให้เราจับแล้วยิงใช่ไหมให้เราจับแล้วมันจะยิง ทีนี้วิ่งออกนะเว้ย ยิงเลย ยิง
新型兵器の力によって
นั่นแหละไอ้เหี้ย
ロボットは木っ端みじんに破壊された。
แอวปึ้ง ตูม
司令船もセブンの手によって
แล้วก็จะมียานออกมานะครับ แล้วเราก็ ฮะ มึงวายช็อตเลยเหรอ
男性 陣の侵略計画は
ปกติมันเอมิเลียมนี่
ここについえた。
แม่งวายช็อตเลยครับ โอเคจ้า
こうして地球の平和は保たれたのだ。